สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ ช่วงที่ผ่านมาออกเดินทางกับสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกในโครงการอาร์มี่แลนด์เที่ยวแดนทหารเดินทางมาแบบเหนือสุดนำทีมเดินทางลงพื้นที่ โดยพลตรีพลศักดิ์ศรีเพ็ญผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกเขตทหารยินดีต้อนรับ
เป็นสำหรับพื้นที่ที่เราเปิดทำกิจกรรมเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาให้เรียกสั้นๆง่ายๆว่าอาร์มี่แลนด์
สวัสดีครับเช้าวันนี้เราเดินทางเข้ามาทำความถวายความเคารพถวายความสักการะพญามังรายมหาราชมหาราชันแห่งล้านนาณกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เสร็จจากการพิธีทำความเคารพและบันทึกภาพในพิธีการ จากนั้นออกเดินทาง ขึ้นรถเตรียมตัวออกเดินทางขึ้นไปยอดดอยโยกยอดดอยโยกแห่งนี้อยู่ในมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ายเม็งรายมหาราชจังหวัดเชียงราย และเหนือยอดดอยแห่งนี้นั้นมีศาลารอยพระบาทรัชกาลที่ 9 หนึ่งเดียวในประเทศไทย เดิมเมื่อพ.ศ. 2525 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงประทับรอยพระบาทลงบนปูนปลาสเตอร์ณดอยยาวผามนอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เหล่าทหารหาญในการสู้รบกับกองกำลังคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น
ทำการสู้รบกับคอมมิวนิสต์นะขวัญกำลังใจนะ2524 นะครับ พระองค์ให้เสด็จมาดอยยาวดอยผาหม่นนะครับ
ปัจจุบันได้อัญเชิญมายังศาลารอยพระบาทในค่ายแห่งนี้ จากยอดดอยหนึ่งไปอีกยอดดอยหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ทางทหารมณฑลทหารบกที่ 37 สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2484 ถึง 2485 ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เคยเป็นที่พักของจอมพลป.พิบูลสงครามในการตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และเป็นที่ตั้งกองบัญชาการสนามกองทัพพยัพเมื่อครั้งที่กองทัพไทยไปรบที่เมืองเชียงตุง ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์กลางเนินเขาลูกเตี้ยๆไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้อ้อแล้วอย่าลืมไปชิวเบาๆตรงร้านกาแฟจอมพล จากพิพิธภัณฑ์ทางทหารออกเดินทางมุ่งหน้าสู่วัดร่องขุ่น วัดร่องขุ่นคือศิลปะ หลายท่านหลายคนคงเคยมาชมงานศิลปะปูนปั้นจิตรกรรม ประติมากรรมและที่สำคัญวัดร่องขุ่นแห่งนี้หนาแน่นไปด้วยนักเดินทางนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติและชาวไทย โดยในพื้นที่วัดร่องขุ่นในส่วนต่างๆนั้น มีความน่าสนใจตลอดแนวทางเดินในบริเวณวัดร่องขุ่นกล่าวได้ว่าการเดินทางมาจังหวัดเชียงรายนั้น สิ่งที่ไม่ควรพลาดคือต้อง มาชมวัดร่องขุ่นอลังการงานสร้างจากศิลปินแห่งชาติไทย จากศิลปินระดับโลกที่ฝากฝีมือไว้ประดับโลกใช้เวลาในวัดร่องขุ่นพอสมควรจากนั้นได้เวลาเที่ยงเราจะออกเดินทางกันข้ามจังหวัดจากเชียงรายไปจังหวัดเชียงใหม่และแน่นอนว่าระหว่างเดินทางรับประทานอาหารระหว่างทาง สำหรับทริปการเดินทางจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ บนเขตเปิดพื้นที่ทำกิจกรรมทางทหารและพื้นที่ใกล้เคียงเรียกได้ว่าหลายพื้นที่ที่ไปเยี่ยมเยือนในเขตจังหวัดเชียงรายได้สร้างประสบการณ์ดีๆสร้างความประทับใจในพื้นที่เรียกย่อๆว่าอัมมี่แลนด์ท่องเที่ยวแดนทหาร และต้องบอกว่าพื้นที่ทางทหารที่เปิดทำกิจกรรมและสามารถให้เข้าไปท่องเที่ยวได้ยังมีอีกเยอะสำหรับพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานทริปหน้า EP หน้าพบกันที่จังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับ